จริงๆ มีคนถามเข้ามาเยอะมากเลยนะว่าไมค์ใช้อะไรบำรุงผิว หรือว่ากินกลูต้าหรือเปล่าไมค์ไม่ได้กินพวกกลูต้าเลยค่ะ และที่ไมค์บำรุงผิวก็มีแค่ตัวเดียวเท่านั้นที่ไมค์ไว้ใจ เป็นตัวนี้เลยค่ะ เซรั่มวิตามินผิวจาก DARIN ค่ะ ไมค์ใช้ตัวนี้เพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นค่ะ จริงๆ ทุกคนคือแค่ตัวเดียวมันก็เห็นผลแล้ว ไมค์ไม่จำเป็นจะต้องประโคมให้มันเหนียวหนึบหนับเลยด้วยซ้ำตัวนี้วิธีใช้ของเขานะคะ ง่ายมาก เพียงแค่ ปั๊ม หนึ่งปั๊มเท่านี้เลย แล้วก็ warm ไมค์จะ warm บนมือก่อนแป๊บเดียวเท่านั้น แล้วก็ลูบเลย ไมค์จะทาเป็นประจำเลยนะคะ เช้าแล้วก็ก่อนนอน แถมสารสกัดเขานะคะ ยังมาแบบจัดเต็มไม่ว่าจะเป็นวิตามินซี B อัลฟาอาร์บูติน หรือว่ากลูตาไทโอนทำให้ผิวเราขาวสว่างกระจ่างใสขึ้นแบบนี้เลย แถมยังช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าอย่างอ่อนโยนด้วย AHA อีกต่างหากค่ะ และตัวเนี้ยไม่ต้องกลัวแพ้เลยนะคะ เพราะมายเป็นคนที่ผิว sensitive บอบบางมาก ตัวเนี้ยเหมาะกับสาวๆผิวแห้งโดยเฉพาะเลย เขาปลอดภัยหายห่วงไม่มีสารต้องห้ามแน่นอนค่ะ ดูสิทุกคนแค่นี้มันซึมผิวไปแล้ว แต่ว่าไม่ใช่ซึมแบบแห้งๆนะ ซึมแต่ยังทิ้งความชุ่มชื้นไว้อยู่ ตัวเนี้ยมาย love มากเลยค่ะ ถ้าใครอยากมีผิวกายแบบมายนะคะ ต้องเซรั่มวิตามินผิวจาก DARIN เท่านั้นค่ะ